สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำเมนูขนมจีนน้ำยาป่านะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องนะคะ เตรียมตะไคร้นะคะอันดับแรก เสร็จแล้วนะคะ กระชายทุบกระชายนะคะ ทุบกระชายชอบแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ ชอบกระชายเยอะก็ใส่กระชายเยอะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็ข่านะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็กระเทียมนะคะ เราก็มาปอกกระเทียม ใส่ประมาณสัก 4-5 หัวแล้วแต่จะใส่นะคะ ตั้งหม้อเสร็จแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเข้าไป ใส่ตะไคร้ได้เลยค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ใส่ข่าค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยกระชายเลยค่ะ ตามด้วยเกลือที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ปลาทู2ตัวค่ะวันนี้ ตามด้วยพริก 6 เม็ดนะคะ ที่บ้านไม่กินเผ็ดนะคะ ก็ใส่แค่ 6 เม็ด เสร็จแล้วนะคะ น้ำเดือดก็มาตักปลาทูตักเครื่องออกนะคะ เพื่อที่จะนำไปตำกันนะคะ เสร็จแล้วมาตำกันเลยค่ะ เราก็จะไม่ตำละเอียดมากนะคะ เพราะเราไม่ชอบละเอียด ตำให้พอแบบว่าชอบกินนะคะ ใครชอบกินแบบไหนก็ตำแบบนั้นนะคะ ละเอียดหรือไม่ละเอียดก็แล้วแต่ แต่ส่วนอังแล้วจะไม่ชอบตำให้ละเอียดนะคะ ปลาทูก็จะไม่ตำให้ละเอียดมาก เพราะว่าชอบกินเนื้อปลาทูค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ ส่วนใหญ่อังทำขนมจีนนะคะ ก็จะใส่รสดีนะคะ จบครบทุกอย่างนะคะ ตามด้วยรสดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เส้นขนมจีนแบบต้มนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้จนเส้นสุกนะคะ
ค่ะ พอเส้นสุกแล้วนะคะ เราก็ไปกินกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ที่เราทำเอง อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ ก็มาตักน้ำขนมจีนแล้วก็ผักที่เตรียมไว้นะคะ